ทาแป้งต้นไม้เขียนเลขให้ลูกให้หลานเด้อพ่อใหญ่ขุนดำสิกินเหล้าสูบยาแล้วเราเขียนให้แดงเมืองเกิงเลย
อืม
เขียนปีปีสี่ห้า
ค่ะ
ครับ
ปีสี่ห้าถือสองหกสี่หกแสนกว่า
ตรงตรง
ตรงตรง
สามตัวตรง
สามตัวตรง เพิ่นให้สองหกสี่ไปได้มาแต่ยโสนเอหนึ่งหกสี่บัดนี้ได้จุดธูปบอกว่าพ่อใหญ่ขุนดำที่ขาดให้ได้ที่หนึ่งหมู่เบิ่งกันนะสนอก
ค่ะ
ลิ้นเหล้าให้กินสูบยาให้สูบกินเหล้าสูบยาแล้วเขียนเลขให้ลูกให้หลานเบิ่งกัน
อืม
ทาแป้งกับต้นไม้ตะกี้มีต้นหอด ขึ้นเมืองเกิ้งเลยสองหกสี่
แดงจึงครึ่ง
ได้สามโตเลยบัดทีนี้หมู่เขาถือแค่สองเขาถือสาม
ค่ะ
หกแสนกว่า
คุณแม่อย่างน้อจ้ะ
จ้าแม่ติ๋มจ้า
แม่ติ๋ม
แม่ติ๋ม
จ้า แต่ก่อนขายลาบขายส้มตำอยู่หม่องหันเพิ่นจะเข้าฟันบอกเลย
อยู่ไสครับแม่
อืม
บ้านโน้นสูง
บ้าน
ตำบลนางลำอำเภอประทาย
อ
โอ้แม่ติ๋ม
ืม ครับ
คนไปเอาน้ำเต็มตะกี้
เพิ่นนี่เพิ่นใดคะแม่
อยู่ตำบลโนนสูงอำเภอ
จ้า
เพิ่นนี่ผู้ใดจ้ะ
ประทาย จังหวัดนครราชสีมา
เพิ่นซื้อพ่อใหญ่ขุนดำ
พญคุณดำ
ขุนดำลงเดช
เป็น
ดำรงเดช
ปู่คุณดำบ่ค่ะ
จ้าจ้า
คุณดำรงเดช
เพิ่นอยู่ต้นมะขาม
ที่ต้นบักขามใหญ่
ต้นมะขามใหญ่จ้า
ครับ
ความความเป็นมามันเป็นจังไดแม่เว้าให้ฟังแหน่
ออกมาอยู่หันเพิ่นเข้าฝันบอก
ปู่ขุนดำ อืมเพิ่นเข้าฝัน
จ้าเพิ่นเข้าฝันบอกถ้าถ้าบ่เข้าฝันบอกเฮาก็ไปลิ้นเหล้าให้กินกงหนึ่งเอายาเอาหมากเอายาให้สูบถ้าแป้งต้นไม้เขียนเลขให้ลูกให้หลานเด้อพ่อใหญ่ขุนดำสิกินเหล้าสูบยาแล้วเราเขียนให้แดงเมืองเกิงเลย
อืม
เขียนปันทะเบียนรถปันผู้เขียนเลย เขียนเลขนี่แล้วเขียนงามปันผู้เขียน
ค่ะ ค่ะ
เราเราเว้าคำใดคำนั้นสิบ่มีกลับเลขมีมีกลับอยู่สามหนึ่งเทียเดียว นอกจากนั้นให้เลขบ่เคยมีกลับ
อืม
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลยบ่เคยมีกลับ
โดนไปจ้ะแม่
จ้ะ
โดนไปค่ะ
ตั้งแต่แม่ออกมาขายลาบอยู่หันแต่ปีพศสามห้า
ก็ได้โชคมาตลอด
ได้โชคมาตลอดเลย อยู่ในบ้านแตะกอนบ่เคยถือเลขนะ
ค่ะ
จ้ะตอนตอนฝันงวดแรกเนาะออกมาอยู่หันแล้วบอกว่าเลขก็อยู่กับองค์ใหญ่นะพุ่นนะบัดเลขออกแล้วตะกี้เขาบ่เคยเล่นเลขเนาะ
ค่ะ
พอแต่เลขออกแล้วไปเบิ่งเบอร์โทรเขาอยู่องค์ใหญ่นะหกเก้านะ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยบ่บ่เคยซื้อเลขเด้แต่ก่อนถือสิบยี่สิบบาทก็บ่เคยบ่เคยซื้อบัดนี้ค่อยถือเทียละสี่สิบยี่สิบขึ้นมาก็เป็นร้อยเป็นพันขึ้นมา
ค่ะ สูงสุดเท่าไหร่คะแม่
สูงสุดหกแสนกว่า
หกแสนกว่า
ถือหกแสนโอ้
จ้า ปีปีสี่ห้า
ค่ะ
ครับ
ปีสี่ห้าถือสองหกสี่หกแสนกว่า
ตรงตรง
ตรงตรง
สามตัวตรง
สามตัวตรงเพิ่นให้สองหกสี่ไปได้มาแต่ยโสนเอหนึ่งหกสี่บัดนี้ได้จุดธูปบอกว่าพ่อใหญ่ขุนดำ ชี้ขาดให้ได้ที่หนึ่งหมู่เบิ่งกันนะสนอก
ค่ะ
ลิ้นเหล้าให้กินสูบยาให้สูบกินเหล้าสูบยาแล้วเขียนเลขให้ลูกให้หลานเบิ่ง
อืม
ทาแป้งกับต้นไม้ตะกี้มีต้นหัว ขึ้นเมืองเกิ้งเลยสองหกสี่
แดงจึ่งครึ่ง
ได้สามโตเลยบัดทีนี้หมู่เขาถือแต่สองเขาถือสาม
ค่ะ
หกแสนกว่า
แสดงว่า
ตะกี้บาทละห้าร้อยเนาะ
ปู่เพิ่นให้โชค
ก่อนนั้นเพิ่นก็ให้เด้สิก่อนก่อนที่สิถือหลายก็ได้มาหลายเทื่อเด้ได้มาตลอดจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้ยังก็แม่ว่าเจ้าเจ้าถือหลาย
จ้ะ
ร้านนี้ยังก็เขาเจ้าถือหลาย
อยู่ ไอ้นั่นอยู่นิคมคำสร้อยศูนย์สองสองอ่ะก็ล้านกว่าล้านกว่าเด้
ป๊าด
เฒ่าแก่นี่เขามาได้น้ำเฮาตลอดเลยก็พวกกุดชุ่ม
ค่ะ
จ้ะลูกค้าเขาสิมาทั่วทีบเลย
เพิ่นก็สิมาถามแม่จั่งซี้บ่ค่ะ
เขาสิมากินเหล้ากินลาบกินข้าวกินน้ำน้ำเฮาแล้วเขาลงกรุงเทพแล้วเขาก็ผ่านลูกค้าผ่านไปผ่านมานี่แวะแต้มทั้งแวะกินข้าวอุดหนุนเฮาทั้งแวะเอาเหล็ก
อ๋อ กินข้าวนำถามโชค
รวยน้ำกันหมด <laughs> จ้า
ถามโชคนำ
จ้าจ้า
กินลาบได้ลาบ
ได้ จ้าบัดนี้ส่งส่งลูกเรียนคือเงินถึกเลข
ค่ะ
ลวก
ต่อปริญญาตรีคือเงินถึกเลข
ครับ
อืม
บ่บ่แม่นแกล้งเว้าเด้จ้ะบ่แม่นคุยเด้อีหลีเลยจ้ะ
อืม
เงินขายของก็มีเงินหาได้ก็ขายของได้หยังได้ก็มีแต่ว่า
อืม
ส่งลูกต่อปริญญาตรีคือเงินถึกเลข
เพราะว่ามันเป็นเงินก้อน
ฮอดเหลือจ้ะ
ค่ะ
ฮอดเหลือได้ซื้อนาซื้อรถ
อ
อืม
ืม
จ้ะ
ก็ญ้อนถูก
รถรถคันนี้เก้าสามนี่ที่ออกดูๆทั้ง
อืม
อืม
หนึ่งเก้าเนี่ยแหละหนึ่งเก้าสองห้านี่ก็ถูกอยู่บ้านเลขที่ก็หนึ่งห้าถูกอยู่แทบทุกมื้อเลย
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
บ้านเมื่อก่อนก็ถูก
แสดงว่าแม่ก็ได้โชคมาตลอด กับปู่คุณดำ
จ้า กับกับบ่แม่นรวยเด้อบ่แม่นคุยบ่แม่นคุยว่ารวยเด้จ้าจ้า
แต่ว่าบารมีเพิ่นให้โชคมาตลอด
แต่ว่ามันก็ได้จ้ามันก็ได้แต่ว่าพ่อใหญ่คุณดำนี่คือว่าลืมบ่ได้ก็หลวงปู่ยิ้มหน้าโพ
ค่ะ
อืม
สองสองหม่องนี่คือว่าสุดยอดเลย จ้าสุดยอด
อ่ะบอกอีกก็ได้
พ่อใหญ่คุณดำ
ที่ได้ที่ได้หนักๆนี่เท่าไหร่ครับแม่
หกแสนกว่า
หกแสน
หกแสนมาครับ
จ้าหกแสนกว่าคิดว่าพ่อรถปิกอัพเงินสดตัวกันหนึ่ง
ถือเนาะได้ซื้อรถเงินสดเลยเนาะ
จ้าแต่ที่นี่แสนสองแสนเจ็ดแปดหมื่นสี่ห้าหมื่นนี่
อืม
ธรรมดาธรรมดา
บ่หูเท่าใดจ้าจ้า
ถือตลอด
สองสามแสนแสนละแสนกว่านี่ ถือเรื่อยกับบ่บ่บ่
ครับ
บ่บ่บ่นับจ้ะแต่ว่าที่สูงสุด
แสดงว่า มามื้อนี้เพิ่นให้ตัวนี้มาเอาแม่ถือ
เฉพาะปีนั้นได้ล้านกว่า
โอ้
จ้ะ
ครับแต่
อืม
แต่
ได้เป็นล้านเลยปีหนึ่งปีเท่าไร
ครับ
ปี
ตัวเลขของแม่
ปีห้าปี
ปีสี่ห้าปีสี่ห้า
มักบ่ครับงวดนี้ครับ
อืม
ได้ล้านกว่า
งวดนี้มักแม่มักตัวใดเลข
คุณน่ะ
อันนี้ก็คือมั่นใจเลยนี่ถ้าเพิ่นให้
มั่นใจตัวใดครับแม่
อืม
แม่นหมดนี่เลย
ตัวใดเนี่ยแม่บอก
แม่นเบิด
คือเว้าเบิ่ง
แหน่ครับ
ครับบอกว่าแม่ครับแม่
บอกเพิ่นเลย
จ้ะ
บอกพูดเลยว่า
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
อืม
จ้ะ
แม่มั่นใจของปู่คนดำเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเคยรวยย้อน
ก็ ก็ก็บ่ว่าดอกองค์ใดก็องค์ใดก็ดีเบิดองค์ใดก็ดีทุกองค์ทุกองค์จ้ะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อใหญ่คุณดำให้เลขบ่เคยมีกลับ
บ่มีกลับเลย
เว้าคำใดคำนั้น
อืม
เพิ่นเคยเขียนใส่พุงมาให้ก็มี เสียบ่นุ่งเด้เพิ่นนุ่งกางเกงสายโหดทำอะไรวะอืม
อืม ครับ
สามหกเจ็ด
นุ่งเกงสายโหดกางเกงหัวลง
สามหกหนึ่ง
ซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่เขียนใส่พุงมาเลขแปดสองอะ
สองสี่
ครับ
มาแบบใดคะแม่
ย่างเป็นคนมานี่แหละ
อืม
ย่างมาหาแม่
ฝันน่ะเออฝันน่ะ
ในความฝันบอกครับหรือว่า
ซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่วะ
ในความฝัน
ซื้อวะนะจ้ะซื้อหิฟ้าวไปซื้อเพิ่นว่า
อืม
อืม อืม
เขียนใส่พุงมาให้แปดสองเออ
แดงจึ้งครึ่งแปดสอง
จ้ะ
ว่านั่นก็ออกแปดสอง
ออกแปดสองอีหลี
ตรงๆไม่ได้กลับ
ตรงๆเลยคำใดคำนั้นถ้าเพิ่นให้
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาขอกับต้นไม้นี่ ถ้าเห็นตัวใดคือได้ตัวนั้นเลย
ค่ะ
แดงแดงแดงคือจังสีนี่แหละนี่สีโบพวงมาลัย
ค่ะอ๋อ
กับต้นไม้
แสดงว่าคันปูมาเนี่ย แม่ก็สิได้โชคกับปู่ตลอดงวดนี้แม่ก็มั่นใจที่ปู่เพิ่นมา
ได้ จ้า จ้ามั่นใจ
แล้วก็มาให้โชคเนาะแม่
จ้าจ้า
อ่ะแม่ขออันตัวเลขมา
ขอขอเบิ้งตัวเลขนะครับที่ได้งวดวันที่
ให้เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะจ้า
จ้า
สิบหก
ตัวนี้หรือเปล่าครับแม่
ตุลาคมนี่ครับ
จ้า
อ๋อ
มันลงให้ตัวนี้
เพราะว่าก็มั่นใจว่าเพิ่นให้คำใดคือคำนั้นอย่าอย่าติอย่าว่า
ค่ะ คันเพิ่นให้เอาเลยแม่นบ่คะแม่
จ้าเพิ่นให้เอาเลยจ้า
สามหกเจ็ด
จ้า
กับสามหกหนึ่ง
จ้าแต่ว่าต้องมีสัจจะ
แล้วก็สองสี่
อืม
ครับ
พ่อใหญ่คุณดำมีสัจจะ
ว่าเป็นคนลาวเด้
อืม
จ้า พ่อใหญ่คุณดำมี
อ่ะ
ค่ะ
คุณแม่อะไรนะชื่อ
ปูขุนดำ
แม่ติ๋มค่ะ
แม่ติ๋ม
นะครับ
ค่ะค่ะ
จ้า
แม่ยังก็
แม่ติ๋มแม่ติ๋มประท่ายบ่ครับ
แม่ติ๋มครับ แม่ติ๋ม
จ้าจ้า
แม่ติ๋ม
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 ติ๋มอยู่ประเทศมันมีหลายคนอันนี้อยู่บ้านโนนสูงแม่ค้าขายส้มตำจ้า
แม่ติ๋มประทาย
อืม บ้านโนนสูง
จ้า
โนนสูง
เนี่ยครับแม่
จ้าบ้านโนนสูงตำบลนางลำ
โนนสูงตรงไหนครับ
ตำบล
อยู่ไหน
เลยบ้านยาค่าไปหน่อยหนึ่งค่ะ
นางรำ
เคยบ้านหยังคะ
เอา
ไปจากบ้านยาค่าสินต้นมะขามอยู่ขวามือดอกมังนองต้นใหญ่ๆจ้า
ค่ะ
ตอนนี้ยังขายอยู่บ่ครับลาบลาบ
ยุติ
บ่เข้าบ้านจ้าเข้าเข้าบ้านแล้วลูก
เขาขายแล้วบ่
บ้าน
เรียนจบ
เรียนจบ
โอ้
อืม
เรียนจบจ้า
บ้านหยังก็แม่อยู่
บ้านโนนสูงค่ะตำบลนางลำ
อ๋อบ้านโนนสูง
แต่ว่าคันไปถามหาก็มีคนรู้จักอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
อำเภอปะไทย ฮู้จักค่ะ
บ้านโนนสูง
ถ้าถามอยู่ปะไทย
อ๋อเลยบ้านหยาค่าไป
ถามอยู่ปะไทยก็ว่าแม่ค้าซื้อติมขายส้มตำที่อยู่ขายลาบอยู่บ้านโนนสูงนะซุ่มอยู่ปะไทยกับฮู้จักเบิดค่ะ
ค่ะ แต่ว่าชุดนี้แม่ แม่คิดในใจไว้แล้วนี่
เพิ่นสิให้เด้
แม่มักตัวใดเป็นพิเศษค่ะ
ตัวตรงเลย
ตัวตรงได้แล้ววะ
ตัวตรงเลยตัวใดคะแม่
เลขตัวนี้ก็เคยรวย
ตัวไหนครับแม่
หกหนึ่งบ่ค่ะ
จ้ะถ้าออกหกหนึ่งแล้วสิออกหนึ่งหกอีก
อ๋อ
อืม
ออกออกจนจำได้ว่าเดือนใดปีใดมันเคยออกแนวใดมันออกแนวนั้นว่าซั่น
ค่ะ
ถือเลขแต่ก่อนนี่จนว่าจำได้จำย่ามได้เลย
อืม
ปู่
อีหลี
ปู่องค์ดำ
อ่ะ
ปีนั้นถือสามตัวห้าเจ็ดหกแต่เป็นเป็นผีผู้หญิงมาบอก
ค่ะ
ซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่ซื้อซื้อให้ฟ้าวไปซื้อว่ามันสิเบิดพอนะ
ค่ะ
แม่งวดนี้แม่สิแม่สิทุ่มตัวใดงวดนี้สิทุ่มสามตัวนี่อ๋อสามหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด
ถือลอตเตอรี่ห้าเจ็ดหก ตัวนี้ จ้ะ ถ้าเป็นสองตัวก็จะเป็นหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่งหก
อ๋อสามหกเจ็ดแล้วก็หกหนึ่งสองโต้
แม่เราเคยรวย
จ้ะ เมื่อที่เจ็ดสองห้านั่นเจียบได้สิบแปดล้าน
ปา
โอ้สิบแปดล้าน
ด
คือผิดตัวที่สองตัวเดียว
เกือบได้สิบแปดล้าน
จ้ะ
ว่ามันได้สิบ
เจ็ด
เอางวดนี้ล่ะสิได้
แปดล้าน
เกือบจ้ะ
แม่ จ้ะ
งวดนี้บ่ค่าเกือบแล้วเนาะแม่
จ้ะ
เอาให้ได้วะ
เอาให้ได้เด้อ
ได้ตัวปูปูแล้ว
แม่ติ๋มหลายๆเนาะค่ะคันออกมาในนี่เดี๋ยวไปหาแม่ติ๋มเด้อจ้า
จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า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 หมอลำแล้วไปลำหัน
โอ
จ้า
เอาหมอลำไป้
มี
จ้า
ล่ำเลย
สัจจะได้เนี่ยเธอต้องไปเนี่ย
โอ้คันถึกนี่มีหมอลำไป
ครับ
ก็แต่หมอลำ
ถวายปู่แน่นอน
จ้าเพิ่นบอก ให้เอาหมอลำไปลำ
ค่ะ
ผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณป้าติ๋มนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับสำหรับแนวทางของคุณป้าติ๋มนะครับก็ไว้เป็นแนวทางไว้เด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับป้าติ๋มเพิ่นก็ให้มานะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ สามหกเจ็ด กับสามหกหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางสองตัวป้าติ๋มให้หกเจ็ด หกหนึ่งและสองสี่นะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ เพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานสวัสดีครับ